วันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถือเป็นวันที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มีอายุครบ สามสิบ ปีบริบูรณ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เป็นคณะแพทยศาสตร์ที่จัดตั้งขึ้น เป็นลำดับที่ แปด ของประเทศไทย ปัจจุบันผลิตบัณฑิตแพทย์รุ่นที่ ยี่สิบห้า ออกไปรับใช้สังคม โดยในช่วงแรกนั้น ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมหิดล โรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลวชิระพยาบาล โรงพยาบาลตำรวจ ในการร่วมผลิตแพทย์ และหลังจากนั้นทางคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จึงเริ่มทำการเรียนการสอน ณ ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นโรงพยาบาลในสังกัดของคณะแพทยศาสตร์ เป็นเวลากว่าสามทศวรรษที่ผ่านมากับการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของคณะแพทยศาสตร์ ก่อให้เกิดความเจริญขึ้นอย่างเป็นระบบ ถือเป็นสถาบันที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรในทุกๆฝ่ายของคณะแพทยศาสตร์ และศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารของคณะแพทยศาสตร์ในอดีตจนถึงปัจจุบันที่ต้องสละทั้งกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา เพื่อฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการจนมาถึงทุกวันนี้ คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่า คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้าน ทั้งโครงสร้างการบริหาร ระบบทรัพยากรบุคคล ระบบการประกันคุณภาพ รวมทั้งด้านกายภาพต่างๆที่สำคัญ โดยการปรับองค์กรให้เข้ากับสถานการณ์ และทำรงรักษามาตรฐาน และเป็นสถาบันที่มั่นคงในปัจจุบัน โดยเฉพาะความสำเร็จในหลายๆด้าน ที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ อาทิเช่น หนึ่ง ผลการสอบผ่าน National License ของนิสิตแพทย์มศว ตลอดระยะเวลา สิบ ปี สามารถสอบผ่านมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆปี สอง คณะแพทยศาสตร์ เป็นสถาบันที่สามารถเปิดหลักสูตรอบรมแพทย์ประจำบ้าน อันได้แก่ สาขาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา สาขาอายุรศาสตร์ สาขาวิสัญญีวิทยา สาขาจักษุ โสตศอ นาสิก ลาลิงวิทยา สาขากุมารเวชศาสตร์ และสาขาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิก สาม คณาจารย์คณะแพทยศาสตร์ส่วนใหญ่ได้รับตำแหน่งทางวิชาการ อันจะมีส่วนช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งแสดงถึงวิทยาฐานะที่ทรงเกียรติของอาจารย์ในระดับอุดมศึกษา สี่ คณะแพทยศาสตร์มีศักยภาพที่จะผลิตงานวิจัยที่มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ห้า ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับการรับรองการปฏิบัติตามมาตรฐานโรงพยาบาล และบริการสุขภาพฉบับเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ผลิตบัณฑิตแพทย์สำเร็จการศึกษา ออกไปรับใช้สังคมและประชาชน ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แพทย์ที่จบจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ได้ตั้งใจทำงานเพื่อให้การรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยตามความถนัดของตน และเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบสาธารณสุขของประเทศให้ดียิ่งขึ้น และได้รับการยอมรับในความสามารถในการรักษาพยาบาล มีทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพ มีความอดทนอดกลั้น ใฝ่รู้ มีคุณธรรม จริยธรรม ร่วมกันสร้างชื่อเสียงให้แก่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ให้เป็นที่ยอมรับ ตามแนวพระราชดำรัสของพระบรมราชชนก ที่แพทย์ทุกคนพึงตระหนักไว้ในใจเสมอว่า ฉันไม่ต้องการให้เธอเป็นแพทย์เท่านั้น แต่ต้องการให้เธอเป็นมนุษย์ด้วย ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นที่หนึ่ง ลาภ ทรัพย์ และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ ซึ่งแพทย์ทุกคนน้อมรับพระราชดำรัสอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เพื่อเป็นประทีปสู่ความเป็นแพทย์ที่ดี มีความมุ่งมั่น และอุทิศตนเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวม คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จะมุ่งสู่วิสัยทัศน์และภารกิจหลักในทุกๆด้าน เพื่อสร้างประโยชน์ต่อประชาชน และรับใช้สังคมไทย โดยจะเป็นผู้นำและชี้นำทางด้านสุขภาพของประเทศไทย ตลอดจนสร้างบัณฑิตแพทย์ที่มีความรู้คู่คุณธรรม รวมทั้งสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ ทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์การแพทย์ ให้กับวงการแพทย์ไทย ให้บริการวิชาการอย่างมีส่วนร่วม เพื่อชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืนสืบไป